คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผม
ครับครับ
อาจารย์ล่ำ
โอ้
ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ล้ำเลิศนั่น
ล้ำ
ครับ
อ่ะนะครับเป็นจังได็เว้ามา
ก มาตามอาจารย์โค้งสุดท้าย
ครับ
นะครับ ตอนต้นงวดอาจารย์ลงให้แล้วได้นอเลขเนาะ
ไม่
ครับ
เป็นเลขความฝันแม่นบ่อาจารย์
ครับ
เอาอาจารย์เว้าดังๆหน่อยบ่มีไมค์นี่
<chuckles>
เอ้ย
เป็นเลขความฝัน
ครับ
<clears throat> อันนี้ไม่เลขเมื่อคืนนี่ไปเอาเลข
อันเดี๋ยวค่อยว่า เลขความฝันนั้นย้อนให้ FC เพิ่นฟังจักหน่อยหนึงครับว่าฝันจังได
ครับ ผมก็ ฝันว่าได้กบมีแต่ตัวใหญ่ มันเต้นมาหาเอามือปัดออกมันก็ยังเต้นมาหาก็ยังจับเอาจนย่านเต้นขึ้นซื่อๆผมก็เลยเต้นขึ้นจาก สาเลยนะ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อ เอามือซุกออกกับบ่ออกเต้นเขามาหาเฮาอยู่เรื่อย
เต้นออกมาก็จนย่านที่มันตัวใหญ่
มันใหญ่หลายจุดย่าน
ครับ
ก็เลยเลข ต้นงวดนั่นเป็นเลข
ตัวใดเนาะบัดนี้
อาจารย์ว่าหยังก็961แม่นบ่
เออ
เออ961คือได้ตีเป็น961ครับ
ครับว่า ผมกับกบก็เป็นเก้าเนาะมันก็จับได้ตัวหนึ่งเนาะ แล้วมันก็เต้นมาจนว่าผมย่านจังว่า ขึ้นจากสา
961หรือ951 61นี่เนาะ
961
เก้าจำใช่ไหมจำได้อยู่
961 961
961นะ
ทีนี้ ฝันดีบ่
ครับก็ฝันดีอยู่
ที่ปล่อยเลขไปแล้วฝันดีอยู่เนาะ
ครับฝันดีอยู่ครับฝันว่าได้กินข้าวกินน้ำเพิ่งแก้ช่วยนะ ฝันแบบเดียวกัน
ครับ ครับมั่นใจอยู่ได้เนาะ 961
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวว่าพูดถึงทีเด็ดเม็ดเดียว
เพิ่นปล่อยเม็ดเดียว
เรื่องนี้เพิ่นบ่บอกผู้ใดเด้
ครับผมให้เม็ดเดียว
ฮะ
บ่ได้บอกผู้ใดเด้
เลขนี้บ่บอกผู้ใดว่าซั่น <laughs>
เพิ่นบ่ให้บอก
เพิ่นบ่ให้บอกไผ
บ่ให้บอกใคร
ต่อไป
เลขลับ
ผู้ใดเนาะโทรศัพท์นี่แหละลูกศิษย์ลูกหาโทรมาหลาย
อยู่
โทรมาถามเด็ก
ได้ข่าวว่าอาจารย์
กล้วยตานีนะอุ้ย ทำไมมันสีชมพูอ่ะ
ไปเอาเลข
อุ้ยกล้วยสีชมพูเว้ย
ครับ
ไปเอาเลขอยู่ไสก่อนอาจารย์
ไปเอาอยู่เรื่องอุบลไปยังวะตะการ
ไปอำเภอตะการ
ตะการคือผล40โล
ออกจากอุบลเนี่ยไป40โล
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจากบ้านนี่นะ
ไม่เปิดเหรอ ไม่เปิดเหรอ
จากอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเฮานี่
ครับ
ไปฮอดอำเภอตะการ
กล้วยอะไรล่ะ
โอ้ยลมแห้งปานนั้นก็ยังมันเนาะ
สวยเว้ย
<laughs> คักหลายนะครับ
ครับครับ
ขอดังแน่
เพิ่นเอาหยังเฮ็ดเอาเลขครับ
เพิ่นเอาเงินกับต้นกล้วย
นี่เล็ก
ฮะ
เงิน
ไป
เงินเลี้ยหงส์
เงิน
ครับมีห้าหัวหกหัวมีเจ็ดหัวบ่ห้าหัว
เงินหาหัว
โย เอาให้ผมด้วยนะหน่อหนึ่ง
เป็นเงินโบราณเนาะอาจารย์
เงินโบราณ
ครับ เป็นเงินโบราณ
ต้องเป็นคู่
ใส่ต้นกล้วยนะ
ใส่ไอ้หยังก็ต้นกล้วย
ไปใส่ต้นกล้วย
ก็สี่ไง
เพิ่นเอาแบบไหนเนาะ
เอ
เราลองเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
อ
เอาตังไปเหน็บต้นกล้วยก็เอาเลข
ไปปลูก สวย
อ๋อเอาเงินเหรียญนี่
เงินใบแล้ว
อ๋อเงินใบ
ครับ ใส่ต้นกล้วยกับมือลูบ
ครับ นะ ซื้อให้นะ
เงินน่ะก็เอาเงินออกมาก็เห็นตัวเลข
บ่ โอ้พิธีกรรมนี่ผมบ่เคยเห็น
<laughs> บ่เคยเห็น
โอ้ยอยากเห็นเด้
อือ
อืม
ก็
ต้องถามไงว่า
ผมก็ว่ามันสิเข้าคือจั่ง221เลยเดะ
อื
แต่ว่าเพิ่นสั่งบ่ให้บอก
ม
เลขมันก็บ่ให้หลายตัว
เพิ่นเจ้าของเพิ่นสั่งบ่ให้บอก
ครับ
โอ้แต่ว่าก็อยากแบ่งปัน FC ท่านผู้ชมเด้เนาะ
ครับ
อืม
เขียนเลยครับเขียนเลย
เดี๋ยวไอ้ ถามต่อเนาะก่อนที่สิได้เขียนตัวเลข
ตัดเอาไปนั่นแหละแล้วก็ไปแยกใช่ไหม
ไอ้ต้นกล้วยที่อยู่กรุงเทพที่งวดที่แล้วอาจารย์ได้221นี่
ครับ
อืม
งวดนี้ได้ไปบ่
บ่ครับเพราะว่า มันบ่เป็นตาไปดอกครับ
เป็นกล้วยอะไรครับ
บ่คุ้มค่าอดหลับอดนอนนะ
อืม
เขาเจ้าก็เอารถมารับอยู่ผมบ่ไป
อ๋อ
อืม
ทางพูนเอารถมารับแล้วแม่นบ่แต่อาจารย์บ่ไป
แม่น ครับ
การเรียนท่านผู้ชมเนาะ โดยเฉพาะของผู้ที่มาตามแต่ตอนแรก
ครับ
ที่อาจารย์ลำบอกว่าไปเอางวดที่แล้วได้221แต่ว่าระยะทางการเดินทางเนี่ยมันไกลเกินเนาะ อยู่กรุงเทพเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นก็เอามารถมารับมื้อวานนี่มื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่
สรุปแล้วอาจารย์ปฏิเสธไปแล้ว
ปฏิเสธผมก็เลยไปนี่มื้อคืนนี่
ก็เลยอวยทางใหม่ไปเอา เงิน
ครับไปมื้อวานนี่ล่ะตี 1หรือตี 2นี่ล่ะไป ขี่รถ
ไปเฮ็ดแล้วได้เลขตัวใดครับอาจารย์
ก็ได้015
015
ครับ
015โอ้ขึ้นมาแบบชัดบ่ครับ
ครับชัดเลยชัดแบบ221
ชัดแบบ 221เลยบ่
อืม
ครับ
015
สองตัวก็69ครับ
6 ก็
สองโต69
ครับชัด
ชัดแฮง
ครับ
โอ้มันให้เลขแค่นี้นี่บ่ครับ
ครับมีเท่านี้ล่ะ นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
เลขลับเลขลับ
ครับ
อันนี้เป็นเลข
เว้าแล้วขนคิงลุกเลย
เว้าแล้วขนคิงลุกเลย
อืม
ในช่วงที่เอานี่มีปฏิกิริยาหยังเกิดขึ้นบ่ครับ
ก็ แบบว่าเจ้าของเพิ่นบ่เคยเห็นจักเที่ยเขาเจ้าก็ ฮ้วย 4คนนั่นลุกขึ้นขนคิงลุกยาวๆแล้วเพิ่นว่า
ไอ้นี่ก็ต้องขออนุญาต อาจารย์ลำ แล้วก็ผู้เพิ่นเชิญอาจารย์ไปเนาะ
ผมก็ว่าสิบ่ปล่อยดอกผมก็ลิโตนจักสิว่าจั่งใดก็บอกเพิ่นไปดีกว่าว่า
เออ
เขาเจ้าก็ซื้อให้ตัวละ300 400ถ้าเพิ่นซื้อให้นั่นก็บ่แม่นเบิดเป็นพันสองพันพู้นบ่ ซื้อให้ผม ใส่บิลไว้เลย
ก็ คิดว่าจะเป็นอีก ตัวเลขหนึ่ง ในงวดวันที่1ธันวาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์ไปทางกรุงเทพได้221
นี่ก็เอาแบบเดียวกัน
เอาแบบเดียวกัน 015กับ69
ครับ
โอ
มีเท่านั้นล่ะ
้
เอามาเบิ่ง
อาจารย์คิดว่ามั่นใจป่ะครับ
แล้วผมว่าเพิ่นว่าบ่ให้บอกผมก็บ้าที่ตนผมก็บอกไปบอกทุกผู้คนไปละ
คือว่า
มันบ่เงินเฮาดอก <chuckles> มันเงินเฮาดอก
บอกแบบบุญเนาะ
ครับครับทำบุญไป
ถ้าพูดก็จะฟ้าวด่าอาจารย์เนาะเพราะว่า
เพิ่นก็เจ้าบ่เบิ่งดอกว่าอยู่บ้านป่าบ้านดง เบิ่งถามแต่เบิ่งที่
บ่เบิ่งจังไดได้เบอร์ผม <laughs> ได้เบอร์ผมจาก YouTube เหรอ
มันอยู่ในป่าในดงโอ้ยเป็นตาย้านคือหยังบ้านเขาเจ้า
ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
นี่ครับเขาเจ้าสั่งบ่ให้บอกไผเลย
นะครับก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
จบ ครับมีเท่านี้ล่ะเนี่ย
บอกตัวใดครับตัวเดียวตัวใด
นี่ครับนี่ครับมีเท่านี้
ชุดนี้เลย
ไหนได้โชว์ให้เบิ่งอีกเนี่ยครับเลขที่ไปเอามานะครับ
มีสองโตครับ มี
015กับ69เนาะอาจารย์เนาะ
ครับมีเท่านี้แหละครับ
ส่วนข้างล่าง961เนี่ยเป็นเลขฝันเนาะ
ข้างล่างคือเลขฝัน
ครับผม
ตั้งแต่ตองวด
ครับจะต้อง
มีหยังหอด FC นะครับอาจารย์ ฝาก FC นะ
ครับให้เฮงปังๆครับ
ครับ
ครับเรื่อยๆครับ
เพิ่นเป็นคนเบาบ่หลายนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ได้ครบคู่แล้วบ่ครับ
นะครับมักจังเอาเด้อนะครับเป็นแนวทางแล้วก็
ให้อยู่ดีมีแรงทุกคน
ไปปลูกไว้สวนแล้วแล้วก็ขยายพันธุ์
ไปเอาคืองวดที่แล้วงวดที่แล้วได้221เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มางวดนี้ลองตามดูนะครับ 015 69
แต่ว่าผมไปเอาผมก็ว่ามันเป็นแบบเก่าเลยนะ
บอกอาการออกแบบเก่าเลย
มันเป็น ครับแบบเก่าเลย เขาเจ้าบ่เคยเห็นเขาเจ้าก็ โอ้ยลุกขึ้น
คนลุกไปแล้วเนาะ
คนลุกหยาบๆ
คนลุกยำๆ เอาครับผมครับ
ครับ
ท้ายสุดนี่ขอบคุณอาจารย์เนาะ
ครับ
ที่มา เว้าเรื่องตัวเลขที่มาที่ไป
ครับ
นะครับแบ่งปัน FC ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หรือว่าบอกบุญนะครับ FC ก็อย่า